สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกาญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องปัญญาบารมีต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วมโหสถได้ทูลเชิญพระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปเมืองปัญจาละ เมื่อพระเจ้าจุลนีพรหมทัตทรงทราบจึงยกกองทัพไปล้อมพระราชนิเวศที่พระเจ้าวิเทหราช และเหล่าอมาตย์ประทับอยู่ ฝ่ายมโหสถสั่งให้คนของตนไปจับพระราชชนนี พระเทวี พระราชโอรส พระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตไปไว้ในอุโมงค์ พระเจ้าวิเทหราชทรงเห็นกองทัพมาล้อมพระราชนิเวศที่พระองค์ประทับอยู่ ก็กลัวมรณภัย ขอให้มโหสถเป็นที่พึ่ง แต่มโหสถต้องการสอนให้พระองค์ทรงทราบว่า การไม่เชื่อคำเตือนของตนนั้นจะนำภัยมาให้ พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสถามบัณฑิตว่าควรทำอย่างไร บัณฑิตเหล่านั้นทูลว่าให้พากันฆ่าตัวตาย เมื่อไม่เห็นทางออกจึงพากันไปขอร้องให้มโหสถช่วยเหลือ มโหสถจึงให้เปิดประตูอุโมงค์แล้วพาออกทางอุโมงค์ ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
พวกนั้นเปิดประตูอุโมงค์แล้วแจ้งให้มโหสถทราบ มโหสถก็กราบทูลพระราชาว่าได้เวลาแล้วพระเจ้าข้า ขอเชิญเสด็จลงจากปราสาท พระราชาก็เสด็จลง เสนกะเปลื้องเครื่องพันศีรษะ และผัดผ้าหยักลัง ลำดับนั้น มโหสถเห็นกิริยาแห่งเสนกะจึงถามว่า นั่นท่านอาจารย์ทำอะไร เสนกะตอบว่าแน่บัณฑิต ธรรมดาคนทั้งหลายไปโดยอุโมงค์ ต้องเปลื้องผ้าโพกหยักลังไป มโหสถจึงแจ้งว่าแน่อาจารย์เสนกะ ท่านอย่าสำคัญว่า คนเข้าอุโมงค์ต้องก้มคุกเข่าเข้าไป ถ้าท่านใคร่จะไปด้วยช้าง จงขึ้นช้างไป ถ้าท่านใคร่จะไปด้วยม้าจงขึ้นม้าไป เพราะอุโมงค์สูง ประตูกว้างสูงสิบแปดศอก ท่านจงประดับตกแต่งตัวตามชอบใจไปก่อนพระราชา ฝ่ายพระโพธิสัตว์จัดให้เสนกะไปก่อน ให้พระราชาเสด็จไปท่ามกลาง ตนเองไปภายหลัง เหตุไรมโหสถจึงจัดอย่างนี้ เพราะพระเจ้าวิเทหราชจะได้ไม่ทอดพระเนตรอุโมงค์อันตกแต่งแล้วค่อยๆเสด็จไป ข้าวต้มข้าวสวย ของเคี้ยวเป็นต้นประมาณไม่ได้ มีไว้เพื่อมหาชนในอุโมงค์ คนเหล่านั้นเคี้ยวดื่มพลางแลชมอุโมงค์ไป ฝ่ายพระมหาสัตว์ทูลเตือนพระเจ้าวิเทหราชว่าเชิญเสด็จไปเชิญเสด็จไปพระเจ้าข้า ตามเสด็จไปเบื้องหลัง พระเจ้าวิเทหราชทอดพระเนตรอุโมงค์ซึ่งเป็นดังเทวสภาอันตกแต่งแล้วพลางเสด็จไป พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า เสนกะเดินไปก่อน มโหสถเดินไปข้างหลัง พระเจ้าวิเทหราชเสด็จดำเนินไปท่ามกลาง พร้อมด้วยอำมาตย์ห้อมล้อมเป็นราชบริพาร คนหนุ่มผู้รับใช้ของมโหสถเหล่านั้นรู้ว่า พระเจ้าวิเทหราชเสด็จมา จึงนำพระนางสรากเทวีพระราชมารดาของพระเจ้าจุลนี พระนางนันทาเทวีมเหสีพระเจ้าจุลนี และ พระปัญจาลจันทราชกุมาร พระนางปัญจาลจันทีราชกุมารี ผู้เป็นราชโอรสราชธิดาของพระเจ้าจุลนี ออกจากอุโมงค์ให้ประทับอยู่ในพระพลากว้างใหญ่ ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชเสด็จออกจากอุโมงค์กับมโหสถ กษัตริย์ทั้งสี่ คือพระนางสลากเทวี พระนางนันทาเทวี ปัญจาลจันทกุมาร ปัญจาลจันทีกุมารี ได้ทอดทัศนาการเห็นพระเจ้าวิเทหราชกับมโหสถ ก็ทราบว่า พวกเราตกอยู่ในเงื้อมมือผู้อื่นโดยไม่สงสัย เหล่าคนของมโหสถจับพวกเรามา ก็ครั่นคร้ามต่อมรณภัย ทั้งกลัวทั้งสะดุ้งร้องอึง ได้ยินว่าพระเจ้าจุลนีเสด็จไปรักษาอยู่ณสถานที่หนึ่งคาวุธ ใกล้ฝั่งคงคา ด้วยทรงเกรงพระเจ้าวิเทหราชจะหนี ก็พระเจ้าจุลนีในเมื่อราตรีเงียบสงัด ได้ทรงฟังเสียงร้องของกษัตริย์ทั้งสี่ เป็นผู้ใกล้จะตรัสว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของนางนันทาเทวี แต่ก็หาได้ตรัสอย่างไรไม่ ด้วยทรงเกรงความเย้ยหยันว่า พระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระนางนันทาเทวีที่ไหน พระมหาสัตว์เชิญให้พระนางปัญจาลจันทีราชกุมารี ประทับบนกองรัตนะ แล้วอภิเษกในที่นั้น แล้วกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชว่า พระองค์เสด็จมาเพื่อเหตุการณ์นี้ พระราชกุมารีนี้จงเป็นมเหสีของพระองค์ เรือสามร้อยลำได้เทียบอยู่แล้ว พระเจ้าวิเทหราชเสด็จลงจากพระพลากว้าง ขึ้นสู่เรืออันตกแต่งแล้ว แม้กษัตริย์ทั้งสี่ก็ขึ้นสู่เรือ พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า พระเจ้าวิเทหราชเสด็จออกจากอุโมงค์ ขึ้นสู่เรือแล้ว มโหสถรู้ว่า พระองค์ขึ้นสู่เรือแล้ว ได้ถวายอนุสาสน์ว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระเจ้าจุลนีพรหมทัตนี้เป็นพระสัสสุระขององค์ ข้าแต่พระจอมประชากร พระนันทาเทวีนี้เป็นพระสัตสูของพระองค์ การปฏิบัติพระราชมารดาของพระองค์อย่างใด จงมีแก่พระสัตสูของพระองค์อย่างนั้น ข้าแต่พระราชา พระเชษฐภาดาร่วมพระอุทรพระมารดาเดียวกัน โดยตรงของพระองค์ทรงรักใคร่อย่างใด พระปัญจาลจันทราชกุมาร พระองค์ควรทรงรักใคร่อย่างนั้น พระนางปัญจาลจันทีนี้ เป็นพระราชบุตรีของพระเจ้าพรหมทัตที่พระองค์ทรงปรารถนา พระองค์จงทำความใคร่ของพระองค์แก่พระนาง พระนางจงเป็นพระมเหสีของพระองค์ มโหสถบัณฑิตได้ถือปฏิญญาของพระเจ้าวิเทหราชอย่างนี้ พระเจ้าวิเทหราชทรงรับคำว่าดีแล้ว ก็มโหสถไม่กล่าวอะไรอะไร ปรารภถึงพระราชชนนีพระเจ้าจุลนี เพราะเหตุไรจึงไม่กล่าวปรารภถึง เพราะพระราชชนนีนั้นทรงพระชราแล้ว พระโพธิสัตว์ยืนกล่าวเรื่องทั้งปวงอยู่ริมฝั่งคงคา ลำดับนั้น พระเจ้าวิเทหราชเป็นผู้ใคร่จะเสด็จไป ด้วยความพ้นจากทุกข์ใหญ่ จึงตรัสกับมโหสถว่า ดูก่อนพ่อ เจ้าจะยืนอยู่ริมฝั่งคงคาทำอะไร แล้วตรัสคาถาว่า ดูก่อนมโหสถ เจ้าจงรีบขึ้นเรือ เจ้าจะยืนอยู่ริมฝั่งคงคาทำไมหนอ เราทั้งหลายพ้นจากทุกข์แล้วโดยยาก จงไปบัดนี้เถิด พระมหาสัตว์ได้ฟังรับสั่งจึงกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ การโดยเสด็จด้วยพระองค์ยังไม่ควรแก่ข้าพระองค์ก่อน แล้วทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า การที่ข้าพระองค์ ผู้เป็นนายกแห่งเสนา มาทอดทิ้งเสนางคณิกรเสีย เอาแต่ตัวรอดหาชอบไม่ ข้าพระองค์จักนำมาซึ่งเสนางคณิกรในกรุงมิถิลาที่พระองค์ละไว้ และสิ่งของที่พระเจ้าพรหมทัตประทานแล้ว มโหสถกล่าวคาถาดังนี้ แล้วกราบทูลว่า ก็เมื่อเหล่าชนมาแต่ทางไกล บางพวกเคี้ยวกิน บางพวกดื่ม บางพวกเหน็ดเหนื่อยก็นอนหลับ ไม่รู้การที่พวกเราออกจากอุโมงค์แล้ว บางพวกเจ็บป่วย ทำงานมากับข้าพระองค์ตลอดสี่เดือน เป็นคนมีอุปการะแก่ข้าพระองค์ ก็บรรดาชนเหล่านั้นมีมาก ข้าพระองค์ไม่อาจจะทิ้งแม้คนหนึ่งไป แต่ข้าพระองค์จะกลับนำมาซึ่งเสนาทั้งปวงของพระองค์และทรัพย์ที่พระเจ้าจุลนีประทานมิให้เหลือไว้ ขอพระองค์อย่าเฉยช้าในที่ไหน รีบเสด็จ ขอพระองค์ทรงละช้างม้าพาหนะเป็นต้น ที่ข้าพระองค์วางไว้ในหนทางเป็นระยะ ซึ่งเหน็ดเหนื่อยแล้วเสีย เสด็จขึ้นพระยานมาศที่สามารถเข้าสู่กรุงมิถิลาโดยเร็วพลัน ลำดับนั้น พระราชาได้ตรัสคาถาว่า ดูก่อนบัณฑิต เจ้าเป็นผู้มีเสนาน้อย จะข่มพระเจ้าจุลนีผู้มีเสนามากตั้งอยู่อย่างไร เจ้าเป็นผู้ไม่มีกำลัง จักลำบากด้วยพระเจ้าจุลนีผู้มีกำลัง ลำดับนั้น พระโพธิสัตว์กล่าวคาถาว่า ถ้าบุคคลมีความคิด แม้มีเสนาน้อย ย่อมชนะบุคคลผู้ไม่มีความคิดที่มีเสนามากได้ พระราชาพระองค์เดียว ย่อมชนะพระราชาทั้งหลายได้ ดุจดวงอาทิตย์อุทัยกำจัดความมืดฉะนั้น ก็แลครั้นทูลดังนี้แล้ว พระมหาสัตว์ถวายบังคมพระเจ้าวิเทหราช กราบทูลว่า เชิญพระองค์เสด็จไปเถิดแล้วส่งเสด็จ พระเจ้าวิเทหราชทรงนึกถึงคุณของพระโพธิสัตว์ว่า เราพ้นจากเงื้อมมือข้าศึกแล้วหนอ และความประสงค์ของเราก็ถึงที่สุดแล้ว เพราะได้นางปัญจาลจันที ราชธิดาพระเจ้าพรหมทัตแล้ว ก็บังเกิดพระปีติปราโมทย์ เมื่อจะตรัสสรรเสริญคุณของมโหสถแก่เสนกะจึงตรัสคาถาว่า แน่เสนกาจารย์ การอยู่ร่วมด้วยเหล่าบัณฑิตเป็นสุขดีหนอ เพราะว่ามโหสถปลดเปลื้องพวกเราผู้ตกอยู่ในเงื้อมมือข้าศึก ดุจบุคคลปลดเปลื้องฝูงนกที่ติดอยู่ในกรง หรือฝูงปลาที่ติดอยู่ในแหฉะนั้น อาจารย์เสนกะได้ฟังพระราชดำรัสดังนั้น เมื่อจะสรรเสริญคุณของมโหสถจึงกล่าวว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า บัณฑิตทั้งหลายนำความสุขมาแท้จริงอย่างนี้ทีเดียว มโหสถปลดเปลื้องพวกเราผู้ตกอยู่ในเงื้อมมือข้าศึก ดุจบุคคลปลดเปลื้องฝูงนกที่ติดอยู่ในกรง หรือฝูงปลาที่ติดอยู่ในแหฉะนั้น ลำดับนั้น พระเจ้าวิเทหราชเสด็จขึ้นจากแม่น้ำ ถึงบ้านที่มโหสถให้สร้างไว้ทุกระยะหนึ่งโยชน์ ชนทั้งหลายที่มโหสถวางไว้ในบ้านนั้นๆ ก็จัดช้างพาหนะ ข้าวน้ำเป็นต้นถวายพระราชา พระราชายังช้างม้าที่เหน็ดเหนื่อยแล้วให้กลับ เปลี่ยนสัตว์พาหนะนอกนี้ ถึงบ้านอื่นด้วยสัตว์พาหนะเหล่านั้น ล่วงมันคาร้อยโยชน์ด้วยอุบายนี้ รุ่งเช้าก็เสด็จเข้ากรุงมิถิลา ฝ่ายพระโพธิสัตว์ไปสู่ประตูอุโมงค์ เปลื้องดาบที่ตนเหน็บไว้ออก คุ้ยทรายที่ประตูอุโมงค์ ฝังดาบนั้นไว้ในทรายนั้น ก็แลครั้นฝังดาบแล้วก็เข้าไปสู่อุโมงค์ แล้วออกจากอุโมงค์เข้าสู่เมืองที่สร้างไว้ ขึ้นปราสาท อาบน้ำหอมแล้ว บริโภคโภชนะมีรสเลิศต่างๆ แล้วไปสู่ที่นอนอันประเสริฐ เมื่อนึกว่ามโนรสของเราถึงที่สุดแล้วก็หลับไป ฝ่ายพระเจ้าจุลนีตรวจเสนางคณิกรแล้วเสด็จถึงนครนั้น โดยการล่วงไปแห่งราตรีนั้น พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นตรัสว่า พระเจ้าจุลนีผู้มีกำลังมาก รักษาการตลอดราตรีทั้งสิ้น ครั้นอรุณขึ้น ก็เสด็จถึงอุปจารนคร พระเจ้ากรุงอุตรปัญจาละ พระนามว่าจุลนี ผู้มีกำลังมาก เสด็จทรงช้างที่นั่งตัวประเสริฐมีกำลังอายุหกสิบปี ได้ตรัสกันทัพกเสนาของพระองค์ พระองค์ทรงสวมเกราะแก้วมณี พระหัตถ์จับศร ได้ตรัสกับพวกเหล่าทวยหารผู้รับใช้ ซึ่งชำนาญในศิลปะเป็นอันมากประชุมกันอยู่ บัดนี้เพื่อจะแสดงข้อความเหล่านั้นโดยย่อ พระศาสดาจึงตรัสว่า พระเจ้าจุลนีตรัสกับกองช้าง กองม้า กองรถ กองราบ ผู้มีศิลปะธนู ผู้ยิงแม่น ยิงขนทรายก็ไม่พลาด ผู้ประชุมกันอยู่แล้ว บัดนี้ พระเจ้าจุลนีเมื่อจะตรัสสั่งให้จับเป็นพระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสว่า เจ้าทั้งหลายจงใส่ช้างพลายมีกำลังอายุหกสิบปี ช้างทั้งหลายจงย่ำยีนครที่พระเจ้าวิเทหราชทรงสร้างไว้ดีแล้วเสีย ลูกศรอันขาวด้วยเขี้ยวงา ปลายแหลมคมสามารถแทงกระดูกได้ เกลี้ยงเกลา เหล่านี้จงตกลงดังห่าฝนด้วยกำลังธนู เหล่าโยธารุ่นหนุ่ม สวมเกราะแกล้วกล้า มีอาวุธประกอบด้วยด้ามอันวิจิตร เหล่าช้างใหญ่แล่นมา จงหันหน้าสู้ช้างทั้งหลาย หอกทั้งหลายที่ขัดด้วยน้ำมันแล้ว มีแสงเป็นประกายวับวับรุ่งเรืองตั้งอยู่ ดังดาวประกายพฤกษ์ มีรัศมีมาก เมื่อเหล่าโยธาของเรามีกำลังคืออาวุธ ทรงสังวาลคือเกราะ ไม่ล่าหนีในสงครามเช่นนี้ พระเจ้าวิเทหราชจะพ้นไปได้ที่ไหน หากจะเป็นเหมือนนกบินไปทางอากาศก็จะทำได้อย่างไร ก็โยธาของเราทั้งหมด ส หมื่นเก้าพัน ซึ่งเราเที่ยวไปทั่วแผ่นดิน ไม่เห็นเทียมทัน สามารถตัดศีรษะข้าศึกเอามาคนละศีรษะได้ อันหนึ่ง ช้างพลายทั้งหลายอันประดับแล้ว มีกำลังอายุหกสิบปี เหล่าโยธาหนุ่มๆ มีผิวพรรณดังทองคำ งดงามอยู่บนคอช้าง โยธาทั้งหลายมีเครื่องประดับสีเหลือง นุ่งผ้าสีเหลือง ห่มผ้าเฉียงบ่าสีเหลือง งดงามอยู่บนคอช้าง ดังเทพบุตรทั้งหลายในนันทนวัน ดาบทั้งหลายมีสีดังปลาสลา ขัดถูด้วยน้ำมัน แสงวับวับ อันเหล่าโยธาผู้วีรบุรุษทำเสร็จแล้ว มีคมเสมอ มีคมยิ่ง เงาวับ ดาบทั้งหลายหาสนิมไม่ได้ ทำด้วยเหล็กกล้ามั่นคง อันเหล่าโยธาผู้มีกำลัง เชี่ยวชาญในวิธีประหาร ถือเป็นคู่มือแล้ว เหล่าโยธาผู้ถึงพร้อมด้วยความงามดังทองคำ สวมเสื้อสีแดง กวัดแกว่งดาบย่อมงดงาม ดังสายฟ้าแลบวาบ อยู่ในระหว่างก้อนเมฆ เหล่าโยธาผู้กล้าหาญสวมเกราะ สามารถยังธงให้สะบัดในอากาศ ฉลาดในการใช้ดาบและเกราะ ถือดาบ ฝึกมาอย่างชำนาญ สามารถจะตัดคอช้างให้ขาดตกลง แต่กาลก่อน ท่านเป็นผู้อันหมู่ชนเช่นนี้แวดล้อม แต่กาลนี้ความพ้นภัยของท่านไม่มี เราไม่เห็นราชานุภาพของท่าน ที่จะเป็นเหตุให้ท่านไปกรุงมิถิลาได้เลย พระเจ้าจุลนีตรัสคุกคามพระเจ้าวิเทหราชอย่างนี้แล้ว ทรงทำในพระหฤทัยว่า เราจะจับเป็นพระเจ้าวิเทหราชให้ได้ในบัดนี้ จึงทรงเตือนช้างที่นั่งด้วยพระแสงขออันประดับเพชร แล้วตรัสสั่งเสนาว่า พวกเจ้าจงจับ จงทำลาย จงแทง เสด็จถึงอุปจารนครประหนึ่งจะถมทับเสีย ลำดับนั้น บุรุษทั้งหลายที่มโหสถวางไว้ ก็พาพวกของตนแวดล้อมมโหสถไว้ด้วยคิดว่า ใครจะรู้อะไรจักมี ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ลุกจากที่นอนอันเป็นสิริ ชำระร่างกายแล้ว บริโภคอาหารเช้า ประดับตกแต่งตัว นุ่งผ้ามาแต่แคว้นกาสี ราคาตั้งแสน ห่มรัตนกำพล เฉวียงอังสา ถือไม้เท้าทองที่สำหรับใช้อันหนึ่ง ซึ่งขจิตด้วยรัตนเจ็ด สวมรองเท้าทอง เหล่าสตรีที่ตกแต่งแล้วดุจเทพอักษร พัดอยู่ด้วยวานวิชนี เปิดสีหบัญชรบนปราสาท ซึ่งตกแต่งแล้ว แสดงตนแด่พระเจ้าจุลนี เดินกลับไปกลับมา ด้วยลีลาดังท้าวสักกะเทวราช ฝ่ายพระเจ้าจุลนีทอดพระเนตร เห็นสิริรูปอันอุดมของมโหสถ ก็ไม่สามารถจะยังพระมนัสให้เลื่อมใส เร่งใส่ช้างที่นั่งเข้าไปด้วยทรงคิดว่า เราจะจับมโหสถให้ได้ณบัดนี้ มโหสถโพธิสัตว์คิดว่า พระเจ้าจุลนีนี้ด่วนมาด้วยทรงสำคัญว่า เราจะได้ตัวพระเจ้าวิเทหราชแล้วในที่นี้เอง ชรอยจะไม่ทรงทราบว่า เราจับพระโอรสพระธิดาและพระมเหสีของพระองค์ ส่งถวายแด่พระราชาของพวกเราแล้วฉะนั้น เราจักสำแดงหน้าของเราให้เช่นกับแว่นทอง แล้วกล่าวกับพระเจ้าจุลนี พระโพธิสัตว์ยืนอยู่ที่หน้าต่าง เปล่งเสียงไพเราะ เมื่อจะกล่าวเย้ยหยันกับพระเจ้าจุลนีจึงทูลว่า พระองค์ด่วนใส่ช้างที่นั่งตัวประเสริฐมาทำไมหนอ พระองค์มีพระหฤทัยร่าเริงแล้วเสด็จมา คงจะเข้าพระทัยว่าทรงเป็นผู้ได้ประโยชน์แล้ว ขอพระองค์ทรงลดแล่งธนูนั้นลงเสียเถิด ทรงทิ้งลูกธนูเสียเถิด ทรงเปลื้องเกราะอันงามโชติช่วงด้วยแก้วไพฑูรย์แก้วมณีนั่นออกเสียเถิด พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับคำของมโหสถแล้วตรัสว่า บุตรคฤหบดีนี้ทำการเย้ยหยันกับเรา วันนี้เราจะรู้กิจที่จะพึงทำแก่เจ้า เมื่อทรงคุกคามมโหสถตรัสว่า เจ้าเป็นผู้มีผิวหน้าผ่องใส และกล่าวถ้อยคำเคยยิ้มแย้ม ความถึงพร้อมแห่งผิวพรรณเช่นนี้ ย่อมมีในเวลาใกล้ตาย ในเวลาที่มโหสถทูลกับพระเจ้าจุลนีนั้นอย่างนี้ ฝ่ายพลนิกายเป็นอันมาก ได้เห็นรูปสิริแห่งพระมหาสัตว์ จึงได้ไปสู่สำนักของพระเจ้าพรหมทัตด้วยคิดว่า พระราชาของพวกเราทรงปรึกษามโหสถ ตรัสอะไรกันหนอ พวกเราจะฟังพระดำรัสและถ้อยคำแห่งพระราชาและมโหสถ ฝ่ายมโหสถบัณฑิตได้ฟังพระดำรัสของพระเจ้าจุลนีแล้ว คิดว่า พระเจ้าจุลนีไม่ทรงรู้จักเราว่ามโหสถบัณฑิต เราจะไม่ให้ฆ่าเราได้ คิดฉะนี้จึงทูลว่า ความคิดของพระองค์กระจายแล้วพระเจ้าข้า เรื่องที่พระองค์และเกวัตคิดด้วยใจไม่เกิดแล้ว แต่เรื่องที่กล่าวด้วยปากเกิดแล้ว เมื่อจะประกาศข้อความนั้นจึงทูลว่า ข้าแต่ขัตติยราช พระดำรัสที่พระองค์ตรัสคุกคามไร้ประโยชน์เสียแล้ว พระองค์เป็นผู้มีพระดำริกระจายไปทั่วแล้ว พระองค์จับพระเจ้าวิเทหราชไม่ได้หรอก ดังม้าสินทบอันม้ากระจอกไล่ไม่ทัน พระเจ้าวิเทหราชพร้อมเหล่าอำมาตย์ราชบริพาร เสด็จข้ามคงคาไปแล้วแต่วันวานนี้ เมื่อพระองค์จะติดตามไปก็จะตก เหมือนกาบินไล่ตามพญาหงส์ฉะนั้น บัดนี้พระมหาสัตว์ไม่ได้พรั่นพรึง ประดุจพญาไกรสรราชสีห์ เมื่อจะนำอุทาหรณ์มาจึงทูลว่า สุนัขจิ้งจอกทั้งหลายเป็นสัตว์ต่ำช้ากว่ามฤคะ เห็นดอกทองกวาวบานในรัตติกาล ก็สำคัญว่าชิ้นเนื้อ เข้าล้อมต้นอยู่ ครั้นเมื่อราตรีล่วงไปแล้ว พระอาทิตย์ขึ้น สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ต่ำช้ากว่ามฤคะ เห็นดอกทองกวาวบานแล้วก็หมดหวังฉันใด ข้าแต่พระราชา พระองค์ทรงล้อมพระเจ้าวิเทหราช ก็จะทรงหมดหวังเสด็จไป เหมือนสุนัขจิ้งจอกทั้งหลายเห็นดอกทองกวาวฉันนั้น พระเจ้าจุลนีทรงสดับคำไม่พรั่นพรึงของมโหสถนั้น ทรงคิดว่า บุตรคฤหบดีนี้เป็นคนกล้าเกินกล่าวแล้ว มันคงให้พระเจ้าวิเทหราชเสด็จหนีไปแล้วโดยไม่ต้องสงสัย ก็กริ้วเหลือเกิน ทรงรำพึงว่า เมื่อก่อนพวกเราไม่เป็นเจ้าของ แม้แห่งผ้าสาดกที่คาดพุงเพราะมโหสถ บัดนี้ประจามิตรอยู่ในเงื้อมมือของพวกเราแล้ว ก็มโหสถให้หนีไป มโหสถเป็นคนทำความฉิบหายแก่พวกเรามากหนอ เราจะทำโทษอันควรทำแก่คนสองคน รวมแก่มโหสถนี้คนเดียว เมื่อจะสั่งลงโทษแก่มโหสถจึงตรัสว่า เจ้าทั้งหลายจงตัดมือและเท้า หูและจมูกของมโหสถ ผู้ปล่อยพระเจ้าวิเทหราชศัตรูของเรา ซึ่งอยู่ในเงื้อมมือแล้วไปเสีย เจ้าทั้งหลายจงเสียบมโหสถ ผู้ปล่อยพระเจ้าวิเทหราชศัตรูของเรา ซึ่งอยู่ในเงื้อมมือแล้วไปเสีย ในเหลา ย่างมันให้ร้อน ดุจย่างเนื้อฉะนั้น บุคคลแทงหนังโคที่แผ่นดิน หรือเกี่ยวหนังราชสีห์หรือเสือโคร่ง ฉุดมาด้วยขอฉันใด ข้าจักให้เจ้าทั้งหลาย ทิ่มแทงมโหสถ ผู้ปล่อยพระเจ้าวิเทหราชศัตรูของข้า ซึ่งอยู่ในเงื้อมมือแล้วไปเสีย และฆ่าเสียด้วยหอกฉันนั้น พระมหาสัตว์ได้ฟังพระดำรัสดังนั้นก็หัวเราะคิดว่า พระราชานี้ไม่รู้ว่า เราส่งพระมเหสีและพระวงศานุวงศ์ของพระองค์ไปกรุงมิถิลาแล้ว เพราะฉะนั้น จึงคิดลงกรรมกรแก่เรา แต่อาจยิงเราด้วยศร หรือทำโทษอย่างอื่นตามชอบพระหฤทัยของพระองค์ด้วยความพิโรธ เอาเถิด เราจะแจ้งเหตุการณ์เพื่อทำให้พระองค์โศกาดูลเสวยทุกข์ บรรทมสลบอยู่บนหลังช้างที่นั่นนั่นเอง คิดฉะนี้แล้วจึงทูลว่า ถ้าพระองค์ตัดมือและเท้า หูและจมูกของข้าพระองค์ พระเจ้าวิเทหราชจะให้ตัดพระหัตถ์เป็นอาทิแห่งพระปัญจาลจันทราชโอรส พระนางปัญจาลจันทีราชธิดา และพระนางนันทาเทวีมเหสีของพระองค์ พระเจ้าวิเทหราชให้ตัดพระหัตถ์เป็นต้นของพระราชโอรสพระราชธิดาและพระมเหสีของพระองค์อย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าพระองค์เสียบเนื้อข้าพระองค์ในเหลาย่างให้ร้อน พระเจ้าวิเทหราช ก็จะให้เสียบเนื้อพระปัญจาลจันทราชโอรส พระนางปัญจาลจันทีราชธิดา และพระนางนันทาเทวีมเหสีของพระองค์ ย่างให้ร้อน พระเจ้าวิเทหราช จะให้เสียบเนื้อพระราชโอรสพระราชธิดา และพระมเหสีของพระองค์ ย่างให้ร้อนอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าพระองค์จักทิ่มแทงข้าพระองค์ด้วยหอก พระเจ้าวิเทหราชก็จักให้ทิ่มแทงพระปัญจาลจันทราชโอรส พระนางปัญจาลจันทีราชธิดา และพระนางนันทาเทวี มเหสีของพระองค์ด้วยหอก พระเจ้าวิเทหราชจะทิ่มแทงพระราชโอรส พระราชธิดา และพระมเหสีของพระองค์ด้วยหอกอย่างนั้นเหมือนกัน ข้อความดังกราบทูลมาอย่างนี้ ข้าพระองค์ทั้งสอง คือพระเจ้าวิเทหราชกับข้าพระองค์ได้ปรึกษาตกลงกันแล้วเป็นความลับ โล่หนังมีน้ำหนักร้อยปะละ ที่ช่างหนังทำสำเร็จแล้ว ด้วยมีดของช่างหนังย่อมช่วยป้องกันตัว คือห้ามกันลูกศรทั้งหลายฉันใด ข้าพระองค์เป็นผู้นำความสุข บรรเทาทุกข์ ถวายพระเจ้าวิเทหราชผู้เรืองยศ ก็จำต้องทำลายลูกศร คือพระดำริของพระองค์ด้วยโล่หนัง คือความคิดของข้าพระองค์ฉันนั้น พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับดังนั้น แล้วทรงพระดำริว่า บุตรคฤหบดีพูดอย่างนี้ทำไม ได้ยินว่า เราทำกรรมกรแก่เขาอย่างใด พระเจ้าวิเทหราชจะทรงทำกรรมกรแก่โอรสและมเหสีของเราอย่างนั้น บุตรคฤหบดีไม่รู้ว่าเราจัดการอารักขาโอรสและมเหสีของเราอย่างดี บัดนี้เขาจะตายจึงบ่นเพ้อด้วยกลัวตายนั่นเอง เราไม่เชื่อคำของเขา มโหสถคิดว่าพระราชาสำคัญตัวเราว่า พูดด้วยความกลัวตาย เราจะให้พระองค์ทรงทราบเสีย จึงทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า เชิญเถิด ขอเชิญพระองค์ทอดพระเนตรดูภายในเมืองของพระองค์ซึ่งว่างเปล่า นางสนมและกุมารทั้งหลาย ตลอดถึงพระชนนีของพระองค์ ข้าพระองค์ให้นำออกจากอุโมงค์ ถวายไปแด่พระเจ้าวิเทหราชแล้ว พระเจ้าจุลนีได้ทรงสดับดังนั้นจึงทรงคิดว่า บุตรคฤหบดีนี้กล่าวหนักแน่นเหลือเกิน อันหนึ่งเมื่อคืนนี้ เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงของนางจันทาเทวีข้างแม่น้ำคงคา มโหสถนี้เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก บางทีพึงกล่าวจริงทรงคิดฉะนี้แล้วเกิดความโศกมีกำลังดำรงพระสติไว้ทำเป็นไม่โศก เมื่อจะตรัสเรียกอำมาตย์คนหนึ่งมาส่งไปให้รู้ความจึงตรัสคาถาว่า เจ้าจงไปภายในเมืองของเรา ตรวจตราดูคำของมโหสถนี้จริงหรือเท็จอย่างไร อำมาตย์นั้นพร้อมด้วยบริวารไปสู่พระราชนิเวศ เปิดพระทวารเข้าไปภายใน ได้เห็นเหล่าคนผู้รักษาพระราชนิเวศ และเหล่าบริจาริกานารีที่ค่อมแคระเป็นต้นถูกผูกมือและเท้าอุดปาก ติดกับไม้นาคทันทั้งหลาย ภาชนะในห้องเครื่องแตกทำลาย ขาธนิยะโภชนิยะเกลื่อนกล่นในที่นั้น และห้องประกอบด้วยสิริมีประตูเปิดมีการปล้นรัตนะซึ่งเหล่าปัจจมิตรเปิดประตูคลังรัตนะกระทำแล้ว ได้เห็นฝูงกาเข้าไปทางพระทวารและพระแกรน เปิดทิ้งไว้เที่ยวอยู่ในพระราชนิเวศหาสิริมิได้ เช่นกับบ้านที่ทิ้งแล้ว หรือประหนึ่งพื้นสุสาน จึงกลับมาเมื่อจะกราบทูลแด่พระราชาจึงกล่าวคาถานี้ว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า มโหสถทูลอย่างใด ข้อความนั้นก็เป็นอย่างนั้น พระราชนิเวศทั้งปวงว่างเปล่า ดุจที่ลงหากินแห่งกา